สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับชื่อคลิปนี้นะ มันเป็นความรู้สึกลึกๆของตัวเอง เชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกลึกๆอยู่เหมือนกัน อยากมีแม่แม่เป็นของตัวเอง วงเล็บแม่พี่หลิงอะอยากมีแม่พี่หลิงเป็นของตัวเองนะ เพราะอะไรคริสต์มาสกับปีใหม่ปีนี้นะคะ ไม่พลาดค่ะ เทศกาล ให้ของขวัญก็มาสิคะ ยังไงคือเขาให้กันจนเอก็มึนตอนแรกนะกะว่าจะรวมของน้องหลิงกับน้องออมมาไว้ในคลิปเดียวแต่ รู้ไหมคะว่าทำไมอันนี้คลิปนี้เอจะทำของพี่หลิงคนเดียว เพราะเกรงว่าถ้ารวมสองคนจะเยอะเกินไป แปลว่าอะไร แปลว่าไม่น้อยหน้ากันค่ะ ของขวัญคริสต์มาสกับปีใหม่รวบรวมกันมาทีเดียวเลยนะ โชคดีไม่รวบรวมสงกรานต์มาด้วยเนอะยังเดี๋ยวสงกรานต์ต้องมีแต่มันไกลหน่อยไง เอาตอนนี้เอาคริสต์มาสกับวันปีใหม่สากลไปก่อน นะพี่สาวจีนก็ทำคลิปวิดีโออะไรก็คือนอกจากจะเตรียม ของขวัญต่างๆนานาให้แล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นงานประดิษฐ์งาน handmade อะไรอีกอะค่ะตามเคยนะ แล้วก็ยังทำคลิปวิดีโอออกมาให้ด้วย โอ้ไม่รักได้ไงอะรักจนอยากจะมีแม่พี่หลิงเป็นของตัวเองอะได้ไหม นะ วาสนาพี่หลิงจริงๆ มีคนรักขนาดนี้ให้รักอย่างจริงใจเลยนะเขาก็เขียนทำคลิปวิดีโอออกมาเลยนะ บอกว่าหวังว่าหลิงหลิงจะมีคริสต์มาสที่ยอดเยี่ยมในปีนี้ ยังไง เรามาดูกันก่อนละกันนะ ก็คือเขาให้มา คือต้องบอกก่อนบ้านเดี่ยวพี่หลิงที่เด่นๆนะมี2บ้าน บ้านเดี่ยวนะ พี่หลิงมี2บ้าน บ้านแรกเรามาส่องบ้านแรกกันก่อนดีกว่ามะ บ้านแรกคือบ้านบีบีจู บ้านบีบีจูให้อะไรน้องบ้าง โอ้โห กว่าจะรวบรวมเสร็จ เขาเขียนมาอย่างนี้เลยนะคะ งาน support วันคริสต์มาสและวันปีใหม่ part แรกเป็นการสนับสนุนทางด้านของขวัญค่ะ บ้านบีบีจูแม่บีบีเนาะแม่บีบีเรียกอย่างนี้แล้วกัน แม่บีบีบอกว่า เมื่อพิจารณาถึงความต้องการในความเป็นจริงแล้วของหลิงหลิงอะ ในงาน fan meet ที่มาเก๊าเราทางแม่บีบีอะเลยขอแก้ไขเกี่ยวกับของขวัญคริสต์มาสอันแรกของเราก่อนอย่างเร่งด่วนก็คือเปลี่ยนเลย คือตอนแรกกะจะซื้ออย่างนี้ให้ แต่ว่าพอคิดถึงความเป็นจริงแล้วขอเปลี่ยนของขวัญหน่อยละกัน สรุปสุดท้ายนะคะ แม่บีบีเลือก เสื้อคลุมแคชเมียร์แบบใส่กลับด้านได้ของเฟอร์ดิ เพื่อช่วยให้น้องหลิงเนี่ยได้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แล้วจะรู้สึกสบายเนื้อสบายตัว นอกจากนี้ แม่บีบียังเลือกหมวกถักโครเชต์ของซิลีนที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ความอบอุ่น แล้วยังเป็นการเพิ่ม แล้วก็ตกแต่ง เพิ่มให้แบบหลิงอ่ะมีสไตล์ ในการแต่งตัวมากขึ้นด้วย หมวกอันนี้คือจะช่วยเพิ่มเสริมลุคพี่หลิงอ่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านในการ แสดงความจริงใจกับน้องหลิงของเรา การแสดงความเมตตาแต่ละครั้ง ได้นำพาความ รักอันอบอุ่นของ Angel Golden ส่งไปถึงพี่หลิงตามที่ตั้งใจเอาไว้อย่าง perfect สมบูรณ์ นะ ก็รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนมาแย้งบอกว่า แม่แม่เอาดีๆ มาเก๊าหรือชิงเต่า ก็ไม่มีคำตอบนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลง เนอะเพราะว่าชิงเต่าน่าจะใกล้กว่ามั้งคะหรือเปล่าเอก็จำกำหนดการแฟนมีตน้องไม่ได้แล้วมาเก๊าวันไหนแต่จำได้ว่าชิงเต่าวันที่25มกราคมก่อนตรุษจีนไม่กี่วันแล้วก็จะหนาวมากๆก็เตรียมตัวกันใหญ่อะเตรียมโน่นเตรียมนี่ให้พี่หลิงอะ แม่บีบีก็เตรียมให้แล้วสวยไหมสวยโคตรสวยเลยอะก็แหมนะของไฮเอ็นก็อย่างนี้ละค่ะก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนแรกเตรียมอะไรให้น้องอาจจะเป็นเครื่องประดับหรือเปล่าแต่พอมาดูแล้วอากาศโคตรหนาวอะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นแบบ นะเครื่องแต่งกายที่ให้ความอบอุ่นกับน้องละกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าคิดไปถึงว่า น้องหลิงอะเกิดที่ฮ่องกงฮ่องกงก็หนาวก็จริงแต่เนื่องจากพี่หลิงก็มาอยู่เมืองไทยนานแล้วเนอะ10 กว่าปีแล้วอะก็เหมือน half หนึ่งครึ่งหนึ่งก็เป็นคนไทยแล้วอะอาจจะชินกับอากาศเมืองไทยไปแล้วอะอาจจะต่อสู้กับสภาพอากาศที่เมืองจีนที่ตอนฤดูหนาวคือมันหนาวจริงหนาวหิมะตกเลยนะในบางพื้นที่ใช่ป่ะ ก็เลยนี่ละค่ะจัดมาให้เป็นการเปลี่ยนกระทันหันเขาก็บอกนะ ก็ขอให้เข้าใจไว้ด้วย เอว่าแรกๆสงสัยจะเตรียมซื้อเครื่องประดับให้อีกแน่เลยอะแต่เห็นว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันจำเป็นกว่าก็เขาก็คิดถูกนะใช่แล้วล่ะคือซื้อเราได้ใช้บางคนก็มาแย้งว่าจะซื้อทำไมหนาๆพี่หลิงได้ใช้กี่ครั้งเองเมืองไทยมันหนาวจะต้องใส่อย่างนี้ที่ไหนล่ะกลัวว่าซื้อให้อ่ะราคามันแพงใช่ป่ะสินค้าแบรนด์เนมพวกเนี้ยแล้วพี่หลิงจะได้ใส่ไม่กี่ครั้งพี่สาวจีนบางคนก็ลึกซึ้งไปกว่านั้นบอกเธอตอนนี้พี่หลิงอ่ะบินมาเมืองจีนเป็นนกเลยเธอเธอไว้ใจเหอะได้ใช้แน่ๆเอาให้อบอุ่นอ่ะร่างกายให้แข็งแรงอ่ะเอาไว้ก่อนเลยเรื่องเนี้ยจะใช้กี่ครั้งไม่กี่ครั้งก็แต่ดูแล้วน้องใช้หลายครั้งแน่ๆ เนาะอ่ะคราวนี้เรามาดู อธิบายคลิปวิดีโอของน้องกันหน่อยเขาก็เตรียมต้นคริสต์มาสเงินสด นะ ส่องคร่าวๆรู้สึกจะเป็นแดงๆเขียวๆก็ตามสไตล์ต้นคริสต์มาสอะค่ะไม่สนมูลค่าตัวแบงค์นะถ้าแดงๆเขียวๆก็ต้องแบงค์100แบงค์20ใช่ป่ะแต่เขาสนใจในธีมเพราะมันเป็นต้นคริสต์มาสมันก็ต้องเขียวๆแดงๆอย่างเงี้ยแหละ ก็บอกว่า Merry Christmas หลิงหลิงนะเตรียมต้นคริสต์มาสที่สูงกว่าตัวหลิงหลิงอีก ได้ข่าวว่าสูง2 เมตรได้เลยนะ ก็พี่หลิงก็นั่นแหละสูงกว่าตัวพี่หลิงอีก แล้วก็เนี่ยเตรียมติดตั้ง แถบไฟอะไรด้วยอย่างเงี้ยอ่ะมาดูกันมาดูกันเพราะว่าเขาทำ presentation อันนี้ออกมาคือแบบ แฝงไปด้วยชื่อของเหล่าแม่ๆที่สนับสนุน support ทางด้านโปรเจกต์นี้ด้วย ไม่รู้หมดไม่หมดนะแต่ก็หลายคนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่พิเศษสูง2 เมตร Merry Christmas นะแล้วก็เป็นรูปอย่างเงี้ย เขาก็เอจะค่อยๆแปลนะเพราะว่าใน Presentation อันเนี้ยมันสวยแล้วมันก็มีความหมายดีๆด้วยเผื่อว่าเราทุกคนจะได้รับรู้ถึงความรักที่บ้านแม่บีบีอ่ะเขามีให้กับพี่หลิงของเรา พี่หลิงของเราใช่ค่ะของเราแหละพี่หลิงเป็นของสาธารณะแล้วทุกคนนะ ไปถาม Q0 เขายังนะอ่ะก็เนี่ยแหละค่ะเขาบอก Merry Christmas ขอให้พี่หลิงนะ ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงนะ Merry Christmas แล้วก็ นี่เขาบอกว่าเราอะซีเรียสนะกับการที่ จะให้พี่หลิงอะ มีความรู้สึกตลกเฮฮาสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาเราซีเรียสเรื่องนี้คืออยากให้พี่หลิงอะตลกโปกขันเฮฮาเป็นคนแบบสนุกสนานน่ะ แล้วก็ จำไว้นะ ลูกหลิงถ้าต้องการหาความสุขอย่าลืมมาหาแม่บีบีนะจ๊ะโคตรอบอุ่นน่ะเนาะ คืออยากให้พี่หลิงเป็นคนแบบตลกโปกฮาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการหาความสุขต้องการเติมพลังกายพลังใจมาหาแม่บีบีนะลูก อันนี้เป็นคำพูดจากเขาก็ในด้อมเองเนี่ยในด้อมแม่บีบีเองเนี่ยก็มีแบ่งเป็นหลายทีมค่ะอันนี้เป็นคำพูดจากทีมผู้พิทักษ์จักรวาลเจียงซูเจ้อเจียงเซี่ยงไฮ้และอันฮุยโอ้โห มาเต็มสี่เมืองใหญ่อะค่ะเจียงซูเจ้อเจียงเซี่ยงไฮ้และอันฮุยบอกอยากให้พี่หลิงตลกโปกฮาอย่างนี้ตลอดไป นะ อ่ะถัดมาบอกว่าอะไรบ้างบอกว่า เธอคือหลิงหลิงส่วนแม่บีบีคือโดราเอมอน เมื่อหลิงหลิงต้องการโดราเอมอน นะ โดราเอมอนก็จะ Merry Christmas กับหลิงหลิงขอให้หลิงหลิงได้กินไข่ต้มอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในทุกๆวันคือกินไข่ต้มกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอะทุกวันเลยขอให้ทุกวันพี่หลิงหลิงได้กินไข่ต้มไม่รู้จบ มันพี่หลิงจะดีใจไหมคิดว่า <laughs> จะดีใจไหมเนี่ยก็ต้องดีใจสิเพราะพี่หลิงเขาก็ชอบกินไข่ต้มอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้จากทีมผู้พิทักษ์จักรวาลอ๋อคนเดิมกับเมื่อกี้คือทีมนี้น่าจะตลกเนาะ คือขอแต่ละอย่างคือตลกอ่ะคืออยากให้พี่หลิงตลกปกฮาอย่างนี้เรื่อยๆขอให้พี่หลิงมีไข่ต้มกินทุกวี่ทุกวันไม่มีวันหมดสิ้นคือไม่มีวันไข่หมด ดูเอแปลอะไรไม่มีวันไข่หมดก็เขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะ ถัดมา เขาบอก คริสต์มาสติ้งตองลิงลิง ฉันรักเธอสุดหัวใจเลย ควองควองควองนะ บอกว่ารักเธอสุดหัวใจคนนี้ ทีมนี้ออกแนวโรแมนติกและ จากทีมช่างฝีมือทองคำในเจียงซูเจ้อเจียงเซี่ยงไฮ้และอันหุยมันทีมเดิมเมื่อกี้ปะเนี่ย ทีมนี้ฮาฮาเนาะ ไหนดูซิอันนี้ก็เหมือนเดิมนะบอก คริสต์มาสติ้งตองลิงลิงฉันรักเธอมากๆเลย ไหนดูซิมีเขียนอะไรอีก อันนี้ทีมใหม่แล้วบอกว่า ความปรารถนาของแม่ก็คือ อยากให้ ความปรารถนาของลูกหลิงอะที่ลูกหลิงเอาไปแขวนไว้ประดับไว้บนต้นคริสต์มาสทุกอย่างอะ เป็นจริงตามที่ปรารถนา โอ้โห ลึกซึ้งเนาะคือความปรารถนาของแม่ก็คืออยากให้ความปรารถนาของหลิงหลิงที่หลิงหลิงไปแขวนไว้บนต้นคริสต์มาสเป็นจริงทุกอย่าง สมประสงค์ทุกอย่าง อันนี้จากทีม แม่บ้านฝูเจี้ยนที่พาลูกมาขอพร <laughs> นะเขาลึกซึ้งนะ คือเขาขอพรในขอพรอีกทีอะคือพี่หลิงขอพรแล้วไปแขวนไว้ต้นคริสต์มาสแล้วแม่ก็ขอพรให้พรของพี่หลิงเป็นจริงคือ รักนี้มีแต่ให้อ่ะ คือเธอขออะไรเธออยากได้อะไรฉันขอให้เธอได้สมหวังทุกประการ อันนี้อีกทีมหนึ่งค่ะบอกว่า ไม่ว่าจะวันฟ้าใส วันฟ้าครึ้ม วันฝนตกหนัก ฉันรักเธอจนแทบบ้าตาย ไม่ว่าจะเป็นชาดำ ชาเขียว ชาเก๊กฮวย ฉันก็รักเธอมากมากรักเธอมากที่สุด อันนี้จากทีมโรงไฟฟ้าหลินเป่าของจีนตอนใต้ เฮ้ย นะ น่ารักดีเนาะ อ่ะ มาดูกัน ถัดมาบอกว่า ขอให้ทุกสิ่งที่หลิงหลิงต้องการอ่ะ สมหวังทุกประการ Merry Christmas อันนี้ทีมบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากคริสต์มาสนะคะ เป็นชื่อทีมเขาละมั้งนะ ถัดมาบอกว่า ลูกกวอง ลูกควงนะคะ ขอให้ลูกสุขสันต์ในวันคริสต์มาสนี้นะ ความสุขของหลิงหลิงอ่ะ เป็นของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดของแม่ ขอบคุณที่ทำให้แม่ได้เติบโตขึ้นอีกครั้ง อันนี้ no name ค่ะ ไม่บอกนะว่ามาจากทีมไหน ถัดมาอีกทีมหนึ่งบอกว่า Merry Christmas นะจ๊ะที่รัก จากทีมคุณคิดว่าฉันเป็นอุลตร้าแมนแบบไหน ชอบดูชื่อโปรไฟล์เขาเนอะ ถัดมาอันนี้ลงชื่อจริงภาษาจีนเขานะคะ บอกสุขสันต์คริสต์มาสนะจ๊ะลูกกวาง แม่รักลูก หวาน ถัดมาบอกว่า ขอให้หลิงหลิงเค ประสบกับความสงบความสุขและโชคดีอยู่กับหลิงหลิงตลอดไป จากทีมวันนี้แมวขาวหรือแมวดำปิกาจูชิวาหยูเฉิง อะไรก็ไม่รู้ว่าชื่อทีมเขาอะนะ ก็เหมือนประมาณโปรไฟล์คนไทยบางทีเราอ่านแล้วเราก็จี้อะเนาะเอก็ชอบอ่านนะชื่อโปรไฟล์บางคนมันจี้จี้ แต่ก่อนนะจี้กว่านี้อีกสมัย Facebook มาใหม่ๆอ่ะเขายังไม่มีกฎว่าต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงใช่ป่ะโอ้ตั้งกันแบบมันพะยะค่ะ จนตอนหลังมีกฎว่าต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงอ่ะชื่อโปรไฟล์ตลกๆถึงค่อยๆหายไปนะไม่งั้นเขาจะแบนนะเขาไง เนี่ยเมืองจีนยังเป็นอยู่นะก็คือใช้ชื่อแบบว่าชื่อโปรไฟล์แบบตลกๆเนี่ยค่ะเขาก็ตกแต่งน่ารักมากๆก็พี่หลิงคงได้รับแล้วล่ะนะแต่ก็ยังไม่เห็นว่าพี่หลิงจะเอามาโชว์อะไรอะเนาะก็คงงานยุ่งอะค่ะมัวแต่ไปเต้นดุกดิกดุกดิกกับคุณดิวกับเด็กๆในช่อง3ใช่ไหมสาวๆเต็มเลย นะอ่ะคราวนี้มาอีกบ้านหนึ่งละกันอีกบ้านหนึ่งของพี่หลิงนะ ก็คือบ้านหลิงหลิงควง CN อ่ะมาดูกันความเดิมตอนที่แล้วเอ้ยมีด้วยเหรอเอทำไปคลิปที่แล้วอะลองไปหาดูละกันจะเกริ่นคร่าวๆก็คือความเดิมตอนที่แล้วที่มีให้พวกบรรดาเครื่องประดับทั้งหลายใช่ไหมใครจำได้เนี่ยรูปเนี้ย ใช่ไหมเครื่องประดับ แบรนด์อะไรนะ หลายแบรนด์มากอะเดี๋ยวนะ จำกันได้ป่ะ บ้านนี้ก็ให้เครื่องประดับพี่หลิงแล้วก็ให้ถุงมือกันหนาวรองเท้ากันหนาวรองจอนถุงเท้า ของดีออที่เป็นเครื่องประดับนำโชคอะ สร้อยคอสร้อยมือต่างหูนะอันนี้ความเดิมตอนที่แล้วบ้านนี้นะ part 2ค่ะ part 2มาแล้วให้อะไรพี่หลิงเพิ่ม ต้นคริสต์มาส เงินสดอีกแล้ว นะ สวย ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย คือยังไงบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอค่อยๆดูซิมันมีรายละเอียดอยู่ เขาก็จะแจกแจงอย่างละเอียดเลยนะ ก็คือครั้งที่แล้ว ที่เขาให้พวกเครื่องประดับเนอะคราวนี้เป็นเครื่อง เนี่ยค่ะเขาบอกว่า สนับสนุนหลิงหลิงเป็น Money Flower part ที่2นะอันนี้อีกบ้านหนึ่งแล้วนะ บอกว่า อยู่ที่นี่พร้อมกับต้นคริสต์มาสของหลิงหลิงนะคะ ประกาศ support ต้นคริสต์มาส นะคะเป็นต้นคริสต์มาสสีอย่างเงี้ยนะคะมี12ต้นด้วยกัน ต้นเดียวอ่ะจะมีมูลค่า 7,880 บาท นะแล้วมันมีทั้งหมด12ต้นก็คูณกันไปอ่ะก็คูณกันไปอยากรู้เหรอไอ้12ต้นนี้มูลค่าเท่าไหร่เหรอเอาคร่าวๆนะคร่าวๆนะยิ่งเก่งๆเลขอยู่ด้วย7880คูณ12มูลค่าทั้งหมด 94,560 94,560 แต่ยังไม่หมดค่ะอันนี้คือช่อนะมันมีช่อพิเศษอีกนะ ต้นใหญ่ๆพิเศษอย่างเงี้ยจะมีอีก2ต้น นะ แต่ละต้นมูลค่า 21,900 21,900 ก็ตีซะว่าอีกเท่าไหร่ อีก200ก็ 44,000 ใช่ไหม เอคิดถูกใช่ไหม อีก200 44,000 ก็อีก 40,000 กว่าบาทนะคะ ต้นพิเศษอย่างนี้มูลค่าสูงจะมี2ต้น ยังไม่จบ มีต้นใหญ่ที่เป็นพระเอกเลยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่เลยนะ ต้นเดียว สีสัน colorful อย่างนี้เลย มูลค่า 24,500 และรูปสำเร็จนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย ช่อดอกไม้รวมทั้งหมด Money Flower ทั้งหมดนะคะ รวมมูลค่ากี่หลักเนี่ย เดี๋ยวเอนับก่อน 6 หลัก 162,860 บาท 162,860 บาท อันนี้แค่บ้านเดียวนะ บ้านเดียวพี่หลิงอีกบ้านหนึ่งนะ ก็แต่ของบ้านบีบี แม่บีบีมีบอกไหมอะ ว่ามูลค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเอลองหาซิ เขาจะบอกแต่ข้อความซะเยอะเนาะ เดี๋ยวเอลองดูนะ อยากรู้เหมือนกัน แป๊บหนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปบ้านบีบีเมื่อกี้เนอะที่พวกต้นไม้ทั้งหลายของเขานะ เขาใช้ชื่อธีมว่า With you we wish ฉันหวังว่าจะได้อยู่กับเธอนะ ช่อดอกไม้เงินสดต้นใหญ่สุดเนี่ย จะมีอยู่1ต้น แล้วก็จะมีต้นเล็กๆลายล้อมอะ17ต้น นะคะ ก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะ ของอันนี้แม่บีบีนะ ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้เอลืมบอกใช่ไหม เมื่อกี้บ้านนั้นมูลค่าเท่าไหร่นะ แสนเท่าไหร่นะ 160,000ปะ บ้านแม่บีบี อ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งใช่160,000ปะ ดูสิทำเองก็ลืมเองใช่160,000ส่วนบ้านแม่บีบีเนี่ย รวมทั้งสิ้นนะ 338,950 บาท 338,950 บาททั้งหมดนะคะ ที่ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กรวมกันเลย ตีเป็นเงินหยวนคร่าวๆก็ประมาณ 72,590 หยวน นะ อันนี้ใช้ exchange rate ประมาณ 4.69 บาทต่อ 1 หยวนประมาณเนี้ย 4.69 ประมาณเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าขอขอบคุณทุกท่านสำหรับความรู้สึก ทุกอย่างที่ทำออกมาด้วยใจในการส่งของขวัญให้พี่หลิงในชิ้นนี้นะ ก็คือรู้ว่าทุกคนน่ะทำด้วยใจนะคะ ขอให้ความรัก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเติมเต็มความคาดหวังอันสวยงามที่เรามีให้กับพี่หลิงหลิงและส่งตรงไปถึงพี่หลิงในเวลาที่ เหมาะเจาะเช่นนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าฤดูสปริงก็คือดอกไม้ผลิใช่ไหม ฤดูดอกไม้ผลิกำลังสว่างไสวและไม่มีที่รู้จบ ปี อันยิ่งใหญ่กำลังรอคอยพี่หลิงอยู่ข้างหน้า หวังว่า เราหวังที่จะส่งความโรแมนติกทุกอย่าง ความ เขาเรียกอะไรความละมุน ความนุ่มนวลทุกอย่าง ความรักทุกอย่าง ในปีนี้ให้กับหลิงหลิงผ่านทางวันคริสต์มาสนี้ นะ ก็คือขอส่งความหวังดีต่างๆ ความรักต่างๆที่มีให้ผ่านของขวัญต้นคริสต์มาสวันนี้เลย สไตล์แม่จีนจะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ โรแมนติก คนจีนเป็นคนโรแมนติก เห็นเอาแวบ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 อะไรอย่างนั้นนะ จริงๆเป็นคนโรแมนติก ทำอะไรทำอะไรประณีต เป็นคน ละเอียด เป็นคนละเอียด แล้วก็บางทีก็ขี้น้อยใจ เราต้องรู้นะ เรา หลังจากที่เราแบบดูสังเกตพี่สาวจีนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขาจะออกแนวนี้ใช่ไหม เห็นปากแวบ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 อย่างเงี้ยบางทีก็ขี้น้อยใจ นะ แล้วรักใครรักจริง เปย์ให้ทุ่มให้สุดๆ มีความเป็นคนโรแมนติก โรแมนติกมากนะเนี่ย ถูกไหม ทุกอย่างที่ทำจะต้องมีความหมาย แม้ว่ากระทั่งจุดเล็กๆน้อยๆก็มีความหมายอ่ะ เราก็เนี่ยค่ะ ผ่านน้องหลิงน้องออม เราก็สามารถเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศไปได้ ผ่านทางพฤติกรรมของแฟนดอมนี่แหละ เอ้ย พฤติกรรมพวกนี้มันน่าสังเกตนะ เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าอนาคตเราอาจจะได้ติดต่อร่วมงานอะไรกับใช่ไหม ชาวจีนหรือว่าต่างประเทศอื่นๆก็ได้ เราก็เรียนรู้เขาไว้ว่า จริงๆนะ พื้นฐานนิสัยอะไรของคนแต่ละประเทศมันเป็นยังไง อาจจะไม่ใช่ทุกคน ทุกคนอาจจะในประเทศนั้นไม่ได้นิสัยเหมือนกันหมด แต่ว่าเราก็พอจะรู้ว่าอ๋อวัฒนธรรมก็เป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆนะ อ่ะ ก็จบไปก่อนคลิปนี้เพราะบอกแล้ว ตอนแรกจะเอาน้องออมมารวมกันแต่ไม่ไหวค่ะ นะไม่ไหว เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวทุกท่านจะหัวใจวายก่อนเห็นของขวัญของน้องๆ ขนาดนั้นเลยเหรอเอโอ้ก็นะ ก็อาน่าก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวของน้องออมนะ เดี๋ยวจะทำในคลิปถัดไปละกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็นะก็ใกล้ปีใหม่แล้วรักษาสุขภาพกันให้ดีๆ เพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวบางทีก็หนาว เดี๋ยวบางทีก็อุ่นขึ้นมาแล้วก็หนาวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะ แล้วเดี๋ยวจะได้เที่ยวปีใหม่กันอย่างหนุกหนานเลยนะคะเอาล่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเอ็นดู แล้วก็ดูมาจนจบคลิปด้วยนะอ่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ